โอเคค่ะ ทีนี้พอเราทราบเรื่องของความยาวพันธะแล้วนะคะลูกเวลาที่เราจะคำนวณหาพลังงานพันธะเรามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เราจะเห็นคำว่ามันมีคำว่าพลังงานกับคำว่าพันธะใช่ไหมนั่นหมายความว่าเด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าในหนึ่งโมเลกุลของสารเนี่ยมันยึดเหนี่ยวกันด้วยกี่พันธะยกตัวอย่างเช่น ซี เอช สี่ นะคะลูก ซี เอช สี่ ตัวนี้ถ้าหนูเขียนสูตรโครงสร้างออกมาหนูจะเห็นว่ามันมีพันธะระหว่าง C กับ H อยู่ทั้งหมดสี่ที่ใช่ไหมลูกอยู่ทั้งหมดสี่ที่นะคะซึ่งเราตอบว่ามันมีอยู่ทั้งหมดสี่พันธะโอเคนะตอนนี้เด็กๆรู้เลยนะว่ามันมีทั้งหมด สี่พันธะนะคะทีนี้เวลาที่เราจะ หาพลังงานเข้ามาเนี่ยลูกมันก็มีสองกรณีก็คือเอ๊ะ C กับ H มันมาเกิดเป็น มันมาเกิดเป็น ซี เอช สี่ ได้ยังไงหรือ ซี เอช สี่ เนี่ยถ้าหนูแตกออกไปเนี่ยนะคะแตกออกไปเป็น C กับไฮโดรเจนสี่ตัวเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงบ้างเพราะเคสแรกเนี่ยเราก็มาดูเลยนะคะว่าถ้ามันมีสี่พันธะเวลาที่ลูกตัด การตัดเนี่ยเป็นการเอาทิ้งเอาออกนะลูกการตัดก็คือเอาพันธะทิ้งนั่นเองนะคะเหมือนที่ลูกตัดผมอะลูกตัดผมก็คือลูกต้องเอาผมของลูกออกจากตัวของลูกนะอืมนะคะนั่นก็คือเส้นผมมีการหลุดออกไปจากตัวเรานะคะพันธะก็เหมือนกันลูกถ้าเดิมมันมีพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนอยู่แบบเนี้ย เวลาที่หนูตัดพันธะของมันออกใช่ไหมลูกหนูตัด ตัดตัดตัดเห็นไหมพอหนูตัดออกหนูก็จะได้คาร์บอนออกมาหนึ่งตัวถูกต้องไหมคะแล้วก็ได้ไฮโดรเจนออกมาทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวเราก็ต้องใช้พลังงานเกี่ยวข้องในการตัดนะลูกเหมือนตัดผมใช่ปะ เขาก็ต้องใช้พลังงานในการหนีบผมลูกออกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพราะการทำลายพันธะเนี่ยลูกนะคะการทำลายพันธะเนี่ยเป็นการเป็นการสลายพันธะนะคะสลายพันธะเดิมซึ่งตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทที่ดูดพลังงานก็คือเจ้าสารทุกตัวเนี่ยลูกจากที่มันเคยยึดเหนี่ยวกันอย่างหนาแน่นเนี่ยมันต้องดูดพลังงานเข้าไปนะคะพอดูดเข้าไปปั๊บตัวมันเองก็มีพลังงานสูงไฮโดรเจนก็สูงออกคาร์บอนก็สูงเพราะต่างคนต่างมีพลังงานสูงก็เลยทำให้สองตัวนี้ค่อยๆแยกออกจากกันในที่สุดพันธะที่ยึดกันอยู่ตรงนี้ก็หลุดหายกันไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทำลายพันธะหรือว่าการสลายพันธะเนี่ยจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงานเห็นไหมมีแล้วใช่ไหมลูกมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะ ทีนี้ในกรณีที่สองอะค่ะถ้าสองมันมารวมตัวกันอย่างเช่นคาร์บอนหนึ่งตัวมารวมกับออกซิเจนสองตัวแล้วก็เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมลูกอันนี้เหมือนกับว่ามันเป็นการฟอร์มคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นมาใหม่เรียกว่าเป็นการสร้างเป็นการสร้างพันธะระหว่าง C กับ O นะคะเป็นการสร้างพันธะระหว่าง C กับ O เพราะฉะนั้นการสร้างเนี่ยมันก็ตรงกันข้ามกับการสลายถูกต้องไหมลูกถ้าการสลายเป็นการดูดการสร้างก็ต้องเป็นการคายพลังงานออกมานั่นเองก็เหมือนหลักการการเกิดพันธะทั่วๆไปก็คืออะตอมคายพลังงานแล้วก็มาเกิดเป็นพันธะเคมีร่วมกันนั่นเองนะคะเราก็เลยได้ศัพท์ขึ้นมาว่าเลยนะลูก ดูดสลาย คายสร้างใช่ไหมลูก หรือสร้างคายสลายดูดใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น pattern ที่เด็กๆต้องต้องจำนะคะ ตอนนี้มาดูกรณีนี้ค่ะลูก กรณีที่สามนะคะ ถ้าแก๊สไฮโดรเจนรวมกับแก๊สไอโอดีน แล้วก็ได้มาเป็นโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะ ตอนนี้ถามว่าในระบบเนี้ยเราตอบได้ทันทีเลยไหม เหมือนกับข้างบนเลยไหม คำตอบก็คือเราสรุปยังไม่ได้นะลูก แต่ว่าเดาได้ไง ทำไมถึงเดาได้ล่ะ อ่ะ เดาได้สิ เพราะถ้าตามหลักการจริงๆที่เราบอกว่าสรุปไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่าเราจะต้องตัด H กับ H ให้ออกจากกันก่อน เพื่อที่จะได้ไปเป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจนที่เป็นตัวเดี่ยวใช่ไหม หรือไอโอดีน ลูกก็ต้องตัดพันธะมันก่อน เพื่อที่จะเป็น I กับ I แล้วจากนั้น I กับ H ถึงมาเกิดเป็นพันธะร่วมกัน เห็นไหมลูก I กับ H ตัวนี้ก็มาเกิดพันธะร่วมกัน หรือ I ตัวนี้ก็มารวมกับ I ตัวนี้ก็เกิดเป็น เอช ไอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ เอช ไอ เนี่ยสองตัว เห็นไหมลูก ได้ เอช ไอ ออกมาเท่ากับสองตัวนะคะ นั่นก็เราจะเห็นว่าฝั่งทางด้านนี้ใช่ไหมลูก ฝั่งทางด้านนี้เป็นการดูด ฝั่งทางด้านนี้เป็นการเป็นการคาย ถูกต้องไหมคะ ฝั่งนี้เป็นดูด ฝั่งนี้เป็นคาย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าใครมากใครน้อยกว่ากันใช่ไหมคะ เพราะเรายังสรุปไม่ได้ แต่เราเดาได้ค่ะ ทำไมถึงเดาได้ล่ะคะ เอ้า เดาได้สิ เพราะว่ามันเกิดผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียวไง ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเกิดมาจากสารตั้งต้นสองตัวมารวมกัน มันก็น่าจะเป็นการสร้างถูกไหมลูก อันนี้ก็เดาได้นะคะ ในทำนองเดียวกัน มาดูข้อที่สี่ค่ะ หนึ่งตัวค่ะ หนึ่งตัวแตกออกเป็นสองค่ะ จริงๆอ่ะมันสรุปไม่ได้หรอกนะคะ ลูกว่ามีพลังงานกี่กิโลจูล คือบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ว่างั้นเถอะ บอกเป็นตัวเลขไม่ได้นะคะ แต่เดาได้ค่ะ เดาได้ว่ามันเป็นดูดหรือคาย เพราะอะไรลูก เพราะจากหนึ่งมันแตกออกเป็นสองใช่ปะ การแตกก็คือการสลายถูกต้องไหมลูกนะคะ การสลายก็เป็นการดูดพลังงานก็คือตอบได้นั่นเองนะคะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า อ้าวเดิม C กับ H นะคะ แล้วก็คลอรีนยึดกันอยู่ อ่ะ เอาไปเอามา พอมาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ คลอรีนมาแทนที่ไฮโดรเจนที่อยู่ตรงนี้ แล้วไฮโดรเจนที่ที่หลุดออกไปก็มารวมกับคลอรีนหนึ่งตัวตรงนี้ใช่ไหมลูก ก็ ก็มาเกิดเป็นอะไรคะ มาเกิดเป็น เอช ซี แอล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยสรุปไม่ได้เลยลูก เดาก็ไม่ได้ เพราะอะไร สารตั้งต้นก็มีเท่านี้ สารผลิตภัณฑ์ก็มีจำนวนเท่ากัน เดายากนะคะ เดายาก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดาค่ะ ถ้าไม่ต้องเดามีวิธีการทำยังไงครับ ถ้าไม่ต้องเดาก็ต้องมาคำนวณพลังงานลูกว่า คำนวณพลังงานฝั่งไหนจ๊ะ ก็ฝั่งนี้ไงลูก ฝั่งเนี้ยมันเป็นการดูดใช่ไหมคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งละจ๊ะ อ่า ฝั่งนี้มันก็เป็นการคาย เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเปรียบเทียบกันดูว่า ระหว่างฝั่งดูดที่ใช้ในการสลายลูกจำได้นะ ฝั่งดูดใช้ในการสลายกับฝั่งคายที่ใช้ในการในการสร้างขึ้นมาเนี่ย ใครมีค่ามากกว่ากันไงลูก ใครมีค่ามากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมากกว่าแนวโน้มปฏิกิริยาก็จะค่อนไปทางนั้นด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในคลิปต่อไปนะคะ